โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกแล้วนะครับ และตอนนี้ก็มีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาเยอะมากเลย อันดับแรกก็จะเป็นประจำวันเสาร์นี้นะครับ จะเป็นตัวดาบไฮเนโกะนะครับ จะเป็นดาบของมัตสึโมโตะซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้ดาบตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องจับกล่องของมันเลยก็ได้นะครับ เพราะมันไม่ได้แรงอะไรเลยสำหรับผมนะครับ วันนี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นนี่เลยครับผมกิจกรรมใหญ่ของซุยฟง ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้แหละเป็นตัวที่น่าจัดมากๆเลย แต่ประเด็นคือหยกของผมมันค่อนข้างจะน้อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เปล่านะครับผมก็จะเป็นหยก แล้วก็จะเป็นกิจกรรมประมาณนี้เลยจะมีโซลเยอะแยะด้วย แล้วก็จะมีแพ็คจำกัดเวลาให้เราเติมกันด้วยนะครับอันดับแรกก็จะเป็นตัวรางวัล login รายวันแล้วก็จะได้ของขวัญมาประมาณนี้นะครับผมจะเป็นพวกโทเค็นของกิจกรรมแล้วก็แต่ละวันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมส่วนวันต่อไปเนี่ยหลังจากนี้ก็จะเป็นที่สุ่มของเรา ซึ่ง rate drop การออกของซุยฟงเนี่ยจะอยู่ที่ซุยฟง10 เศษเนี่ย 1%นะครับและที่เหลือ2เศษนี่คือมันจะเป็นแบบอีกซุยฟง2เศษจะอยู่ที่ 10%และนอกจากนี้ซุยฟง5เศษจะอยู่ที่ 5%นะครับก็ไม่ได้แย่อะไรมากนะครับสำหรับผมนะถ้าเกิดว่าเราแบบลองเล่นดูเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะแรงนะครับเดี๋ยวเป็นว่าผมจะมาทำการ test ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่นะครับผมถ้าเกิดว่าตีเป็น skill เนี่ยก็ตีแรงแบบลดยิ่งกว่าครึ่งหลอดเลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นแบบร่างของเวล1เลยนะครับก็คือบอกเลยว่าค่อนข้างจะดีนะครับกับตัวนี้นะถ้าเกิดว่าพูดถึง ulti เนี่ยเป็น ulti สไตล์แบบตีทั้งทีมนะครับก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเฟี้ยวไปเลยทีเดียวนี่ ราชาเฮ้ยไม่ใช่สิทุกคนราชินีหัวหน้าหน่วยที่2โอ้โหผมจะพูดราชาไปเพื่อโอเคทุกคนจังหวะนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมกับการ test ของซุยฟงนะครับบอกเลยว่า แรงจัดๆเลยนะครับผมกับตัวนี้ถ้าเกิดว่าแบบจัดเนี่ยผมแนะนำให้จัดสัก4หรือ5ดาวไปเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าหยกเราเยอะนะครับถ้าหยกไม่มีเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปจัดนะครับและตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเขายังไม่ได้ส่งตัวเหรียญโทเค็นสำหรับกิจกรรมมานะครับคือปกติถ้าเกิดว่ามันขึ้นกิจกรรมใหม่เนี่ยเขาจะส่งรางวัลมาเป็นโทเค็นแต่รู้สึกว่ารอบนี้เขายังแบบไม่ได้ส่งเราก็ต้องรอกันไปสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งมานะครับและนอกจากนี้ก็จะมีที่สุ่มของซุยฟงนี่คือบอกเลยว่าสวยมากๆอันนี้จะเป็นกิจกรรมของช่วงหน้าร้อนนะครับแล้วก็ส่วนทางด้านของไฮเนโกะเนี่ยเราเป็นว่าเราจะลองสุ่มฟรีกล่องหนึ่งกันก่อนดูนะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ยังไม่ได้นะครับคือมันจะเป็นเศษเหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็คือแบบห่างหายกันไปกับเกมบีดนานมากเลยนะครับเราก็เลยมาทำคลิปให้และตอนนี้ล่าสุดเนี่ยรหัสผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าคนดูแบบดูมาตั้งแต่คลิปแรกๆของเกมบีดเนี่ยเราก็จะจำได้นะครับผมกับทางด้านของรหัสผมแล้วก็ นี่ก็จะเป็นตัวลูกรักของผมนะครับ อย่างเทนซาสเงสึนะครับ ผมก็จะแบบใส่ของไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะอัพดาวดาบแบบจัดเต็มนะครับ แล้วก็ตัวตำราเราก็จะแบบใส่ให้เต็มนะครับ แต่ถามว่าช่วงนี้ผมกำลังจะปั้นตัวไหนอยู่ก็คือเบียคุยะนะครับ ผมจะเป็นเบียคุยะร่างนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะโหดนะครับ กับร่างนี้ผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าเราปั้นเต็มพร้อมปลุกตื่นเนี่ยมันจะแรงมากๆเลยเว้ยผมก็เลยแบบจัดการปั้นมันซะเลย และตอนนี้ก็คือเขาปั้นเราล่ะกำลังจะหมดไปแล้ว เราก็จะทำการซื้อฟรีหนึ่งครั้งและหลังจากนั้นก็จะมาทำการอัพต่อนะครับ เบลคุยะบอกเลยว่าเป็นตัวที่แรงมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปั้นนี่คือซวยเลย แต่ว่าผมเสียดายตรงคีรากิจกรรมมากเลยเว้ยทุกคนคือผมจัดมาได้แล้ว แต่ว่าได้มาอย่างลำบากเว้ยคือเอาจนหยกหมดตัวตอนนั้นนะหลังจากนั้นน่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ได้มาแค่ประมาณเท่าไหร่วะทุกคนเดี๋ยวขอหามันก่อนแป๊บนะยังไม่ได้ปั้นเลยอะทุกคนคีรากิจกรรมอะก็อยู่ประมาณแถวนี้แหละมั้งเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับว่ามันอยู่ไหนเอ่ยคุณคีระอิสุรุกิจกรรมอยู่นี่ครับผมนี่ก็คือยังไม่ได้ปั้นอะไรเลยและข้อเสียอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยก็คือไอ้ที่ปลุกตื่นดาบของคีระจะเป็นเจ้าตัวเนี่ย ทุกคนมันจะเป็นอุปกรณ์ของเขาไง ผมแบบพยายามสุ่มเต็มที่แต่ที่เกิดขึ้นก็คือเราเอาไม่ทันไงก็เลยแบบแลกได้เฉพาะที่ปลุกตื่นของเบียคุยะตัวนี้นะครับ เราก็เลยได้ปลุกตื่นมาแต่ว่าโอเคครับผมปลุกตื่นตรงนี้เราก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับ แล้วก็เอาเป็นว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างเราก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ทางด้านของกิจกรรมนี่คือวันนี้เข้ามาเยอะมากเลยจะเป็นทั้งกิจกรรมของซุยฟง แล้วก็กิจกรรมของไฮเนโกะเท่าที่ผมแนะนำไปเนี่ยก็คือกิจกรรมของซุยฟงให้เราทำการสุ่มไปได้นะครับผมอย่างน้อยก็สัก2ดาวเก็บเอาไว้ในตัวก็ดีนะครับเผื่อเอาไปปั้นในอนาคตแล้วก็ทางด้านของไฮเนโกะนี่เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่ามันแบบคือมันค่อนข้างจะเบานะครับกับตัวไฮเนโกะเนี่ยเท่าที่ผมเคยดูเซิร์ฟ beta มาเนี่ยมันก็แบบแต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นแบบสถานะทีมมันจะดีเปล่าดูเลยทุกคนคือมันเบากว่าซุยฟงนะครับอย่างที่เราเห็นได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า ulti ของมันเนี่ยตียังไงนะครับถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดน่าจะเต็มยกตี้เหมือนกับมัตสึโมโตะนะครับมันก็จะเป็นแบบ ปล่อยพายุเหมือนกันนะครับนี่เราก็ตีไปเลยไฮเนโกะปล่อยพลังโตสแล้วก็มันตีแค่เนี้ยทุกคนแค่3ตัวข้างหน้าเราก็อย่าแตะกล่องนี้นะครับผมพูดให้คำเดียวอย่าไปแตะมันโอเคทุกคนจังหวะนี้เราก็จะมาทำการสุ่มแล้วก็ได้อาบาเรเรนจี40เศษโอ้โหวันนี้ดวงดีมากเลยทุกคนต่อไปเราก็จะมาทำการสุ่มตู้ต่อไปของพวกเอสปาด้าแล้วก็ได้หยกมา188โอ้โหวันนี้รู้สึกว่าตัวเองแบบดวงดีเป็นพิเศษเลยอ่ะโอ้โหและหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการสุ่มตู้ธรรมดาต่อไป แล้วก็ได้ขวดมา1ขวดนะครับเอาไปเก็บขายเอาทุกคนโอเคจังหวะนี้เราก็ทำการสุ่มตู้กาชาปองแล้วก็ได้นี่มาส่วนตู้วิจัยเทคโนโลยีเนี่ยผมแนะนำนะครับต่อให้เรามีโทเค็นอยู่เนี่ยเราก็รอจนมันครบแบบจนมันครบ110โทเค็นเราก็ค่อยสุ่มนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแบบโทเค็นน้อยสุ่มทีละครั้งมันจะไม่ดีนะครับโอ้โหจังหวะนี้เราก็มากันแล้วนะครับผมกลับมาที่ home และตอนนี้เนี่ยอันดับของผมก็จะอยู่ที่อันดับ 42 ของเซิร์ฟนะครับคือมันมีช่วงหนึ่งเว้ยที่ผมแบบเลิกเล่นไปแล้วผมก็ตกอันดับไปอย่างมากเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็กลับมาเล่นกันแล้วไงทุกคนเราก็อยู่ในอันดับที่ 42 ของเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าบอกแล้วผมจัดเต็มทีนี้คีย์เราขึ้นเป็นอันดับไหนได้ทุกคนอันดับหนึ่งนี่น่าจะยังยากนะครับเราก็จะแบบค่อยๆขึ้นไปทีละขั้นนะครับผมเราก็โอเคครับผมกับเกมบีดประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะแบบยังเล่นอยู่นะครับแต่ว่าเล่นแบบน้อยลงนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวขอลองไปตี arena สักรอบนึงก็เลยก็อะไรกันนะทุกคนมา เราจะเอาคนที่แบบแรงดันแบบเราจะเอาปกติถ้าเกิดว่าผมเล่นเนี่ยผมตีได้ทั้งคนแรงดันเยอะกว่าแล้วก็น้อยกว่านะครับวันนี้ก็คือแล้วแต่อารมณ์เลยนะครับผมตอนนี้ก็มาแล้วเปิดมาที่เบียคูยาตีวิธีทำลายเบียคูไลมาหลังวิธีทำลายเสร็จก็คือต่อจากนั้นจะต่อเป็นโกกขาวนะครับผมโกกขาวตี ulti มาอย่างเท่ต่อจากนั้นก็จะเป็นมุงเยซือตีมานี่คือ2ตัวแตกอย่างแน่นอนเลยนะครับผมแต่ว่าผู้โดนนี่เป็นอุคีนะครับก็เลยไม่แตกแต่ว่าเทนซามาทีนี่คือ damage บาดไป2.6 ล้านเลยนะครับบอกเลยว่าเทนซาแรงมากต่อจากนั้นก็จะเป็นตีตัวธรรมดาและเนเลียนมันถึกจังวะปกติอุลคีจะเป็นตัวถึกนะแต่ว่ารอบนี้นี่เนเลียนถึกแทนนะโหแบบนี้นี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแล้วก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเอาละไปแล้วบ๊ายบายชุ่ม